สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Som Godgirl นะคะ ในวันนี้เรามาพบกันในคลิป Dark Side อีกเช่นเคยนะคะ ซึ่ง Dark Side ในวันนี้นะทุกคน เป็น Dark Side ที่ต้องขอบอกว่าเชื่อดเฉือนอารมณ์มากนะ ถ้าเป็นละครเป็นหนังนี่ก็แบบ อื้อหือ ริษยานะทุกคน แบบ โอ้โห ไฟแค้นนี่ลุกพลึบเลยนะ คือแต่ไม่อยากให้ทุกคนซีเรียส ก็อยากให้ทุกคนมาดูกันแบบ แค่ขำๆพอนะ แค่แบบว่า เออ อยากรู้ว่าคนที่เคยทำไม่ดีกับทุกคนไว้เนี่ย ตอนนี้เขาเจอเวรกรรมอะไรอยู่นะ ดีไหม คือส้มต้องขอบอกทุกคนก่อนว่า เวลาเรารู้แล้วเนี่ย เราก็อย่าไปซ้ำเติมเขานะ แล้วก็ อย่างแรกเลย ทุกคนที่เข้ามาดูคลิป Dark Side ต้องยอมรับในคำทำนายนะ ไม่ว่ามันจะเชื่อดเฉือน มันจะไฟลุกขนาดไหน ทุกคนก็ต้องพร้อมที่จะยอมรับนะ แล้วก็สอง เราจะมากันแบบมืดนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนที่เข้ามาในคลิป Dark Side ต้องมี skill ในการอยู่ในที่มืดนะ ถ้าใครไม่มี skill นี้อยู่ไม่ได้เด็ดขาดนะ ส้มต้องขอบอกแบบนี้เลย โอเค งั้นเดี๋ยวส้มจะวางไพ่ให้ทุกคนได้เลือกนะคะ เพราะว่าทุกคนอาจจะมีคู่กรณีแตกต่างกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นส้มจะให้ทุกคนเลือกเองดีกว่า เนาะ ใช่ไหม เราจะได้รู้ไงของแบบหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ย งั้นเดี๋ยวนะให้ทุกคนนึกถึง อ่ะ ใครก็ได้ที่ทุกคนอะทำไม่ดีกับทุกคนไว้อะ ใครก็ตาม โอ้ ทุกคนแรงมากเลยนะ ดูสิ ดูไพ่สิ ไพ่กระจายอะทุกคน โอ้โห นี่ไฟลุกนะทุกคนนะ พลังงานทุกคนแรงนะ เห็นไหม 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 เห็นปะ โอ้ แรงทุกคน ทุกคนใจเย็นก่อนนะ ใจเย็นก่อน ได้รู้แน่ ได้รู้แน่ อ่า ใจเย็นก่อน ร่มๆ สูดหายใจเข้าลึกนะ อ่า ได้รู้ ได้รู้ วันนี้ได้รู้ทุกคน ไม่ต้องห่วง แรงไม่เลิก ทุกคนแรงไม่เลิก ขอหมอสับไพ่นิดนึง ทุกคน อย่าเพิ่งใจร้อน อย่าเพิ่ง <laughs> ทุกคน ให้หมอได้สับไพ่นิดนึงเถอะนะ หรี่ไฟแคสลงนิดนึง อ่ะ อ่ะ ใจนิ่งๆ นะ นิ่งละ นิ่งละ นิ่งแล้วเราจะได้เปิดไพ่ไงทุกคน ถ้าไม่นิ่งแล้วมันเปิดไม่ได้สักทีนะ นั่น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  แววตาทุกคนน่ะ คงเหมือนพี่กิ๊กสุวัจนีตอนแสดงบทร้ายมากตอนเนี้ย เข้าใจเข้าใจฟีลเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกแบบ ก็คนทำไม่ดีกับเราไว้อะถูกไหมใครจะมานั่งรู้สึกดีล่ะ เราไม่ได้โลกสวยขนาดนั้นนะทุกคน เนาะ อันนั้นนั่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 น ทุกคนขอให้ได้เปิดไพ่ทั้งหมดสามกองนะ ให้สำเร็จนะทุกคน ทุกคนอย่าแบบนะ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  นี่ขอเปิดไพ่นิดนึงทุกคน ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เราต้องเป็นคนดีสิ เราต้องแค่แบบ คือส้มอยากให้ทุกคนรู้แล้วว่า ก็อโหสิกรรมให้เขานะบางคนจะไปทำบุญจะไปกรวดน้ำอะไรก็ได้ มันเป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นเลยนะ แต่ทุกคนใจเย็นๆก่อนนะตอนนี้นะ อ่าใจเย็นๆแล้วก็เลือกไพ่กันก่อนนะ นึกถึงคนคนนั้นนะที่เคยทำไม่ดีกับคุณไว้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะทุกคน เอาละไม่ว่าใครก็ตามนะที่ทำไม่ดีกับคุณไว้นะคะ วันนี้เราจะได้มารู้กันว่าเขาพบเจอกับเรื่องอะไรอ่ะ ฟิง อ่าอันนี้ไพ่ King of Pentacles นะทุกคน เดี๋ยวนะ ขอจัดไฟใหม่ เออ อ่ะอ่ะอ่ะ เออ อ่ะ ให้ทุกคนพอได้เห็นบ้าง หมออย่าทดสอบ skill กันแบบอะไรขนาดนี้ได้ไหม ให้เห็นบ้างเถอะ อ่า Two of Swords นะทุกคน แล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะ Knight of Wands นะ มองว่าคนคนนี้ที่เคยทำไม่ดีกับคุณนะ เหมือนเขา ประสบพบเจอกับชีวิตที่ประมาณว่าสับสนไม่รู้จะเอายังไงนะ กลับไปกลับมา คือจะเดินหน้าก็ไม่เดิน คือจะถอยหลังก็ไม่ถอย เหมือนคนที่ทำอะไรแล้วแบบงึงงงังงังอ่ะทุกคน เหมือนคนที่ทำอะไรแล้วก็ไม่ค่อยเจริญ ไม่ค่อยรุ่งเรืองนะ แต่แบบเหมือนกับมีอะไรคาราคาซังในชีวิตแบบดูสิอ่าดู energy ไพ่ทุกคนดูเลยนะ ดูเลย อันนี้เราไม่ได้ใส่ร้ายกันนะ ดูเลย energy ไพ่ก็คือแบบกลับไปกลับมาทำอะไร ก็แบบ ไปข้างหน้าก็ไปไม่ได้สักที ไม่เจริญรุ่งเรือง เขาเรียกว่าอย่างนั้นนะ เออ ไม่ว่าคนคนนี้จะทำเรื่องอะไรกับคุณไว้ก็ตามนะ ส้มมองว่าเขาค่อนข้างจะมีชีวิตที่แบบ ก้าวไปกูก็แบบสะดุดอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ สงสารเขานะทุกคน เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนอโหสิกรรมให้เขาจริงๆ เพราะว่าเขาก็ยังต้องใช้ชีวิตต่อไปเนาะ ทุกคนก็ยังต้องใช้ชีวิตต่อไปอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้เขาได้ใช้ชีวิตตามปกติของเขาเนาะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าคนนี้ที่เคยทำไม่ดีกับคุณเนี่ยเขาประสบพบเจออะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่กันแล้วนะ ฟิงโอ้โห อาการหนัก อ่า อันนี้นะคะ Five of Cups เห็นไหมทุกคนต้องมี skill นะ ใครไม่มี skill นี่แบบกดออกอย่างไวเลยอะไม่มี skill ในที่มืดนะทุกคน นะ Wands เราต้องขอบอกว่าอยู่ในคลิปนี้ไม่ได้เด็ดขาด อ่า Eight of Pentacles นะคะมองว่า เขาค่อนข้าง ไม่เหลือใครนะ โอ้เศร้าจังทุกคน เศร้าจัง เหมือนกับว่าเขาอะไม่เหลือใคร ดูดูตรงนี้ที่ขึ้นมาทุกคน ไม่เหลือใครจ้า แล้วก็ไว้ใจใครไม่ได้ด้วยจ้า แล้วก็ ต้องแบบเนี่ยทำอะไรหนักนะ ทำงานหนักนะ ด้วยตัวของเขาเองนะ เหมือนกับว่าไม่เหลือใครจริงๆทุกคน โอ้ คนนี้ทำอะไรกับทุกคนไว้น่ะ อืม เหมือนกับมีชีวิตค่อนข้างโดดเดี่ยวเลย แล้วก็ไม่ค่อยมีใครเหลียวแลเขานะ เนี่ยเขาจะหันหน้าไปพึ่งใครก็ไม่ได้เลยว่าไพ่ที่ขึ้นมานะ คนรอบข้างเขานี่ โอ้โห แบบสิงสาราสัตว์อะ คือไว้ใจไม่ได้ แล้วก็เวลาเขาทำอะไรเขาต้องทำเองตลอด ทำด้วยตัวเองตลอด เหมือนแบบสวรรค์ลงโทษเขาอะ เห็นไหม แล้วก็มีชีวิตที่โดดเดี่ยวเหงานะทุกคน ถ้า เจอความรักนะ สุดท้ายก็ถูกทิ้งนะ ถ้าเจอเพื่อนนะคะ สุดท้ายเพื่อนก็ห่างหายไป ถ้าเจอใครก็ตามนะคะ ชีวิตต้องโดดเดี่ยวนะ อยากให้ทุกคนแบบ ถ้าทราบแล้วนะ อยากให้ทุกคนช่วยกันนะ แบบว่าให้อภัยเขาเถอะ เพราะว่า เขาจะได้ อ่า ใช้ชีวิตของเขาต่อไป ก็จะได้ไม่ต้องแบบมาผูกเวรผูกกรรมกับเราอีก อะไรอย่างงี้เนาะทุกคน เพราะว่าเขาค่อนข้างโดดเดี่ยวพอตัวแล้วล่ะตอนเนี้ย สวัสดีสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนที่ทำไม่ดีกับคุณไว้เนี่ยเขาประสบพบเจอกับเรื่องอะไรบ้างนะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะ ทำเรื่องอะไรก็ตามนะ ที่คุณรู้สึกว่า โอ้ย ทำให้ฉันน่ะ รู้สึกแย่นะ อ่า เขาเจออะไร Seven of Wands นะทุกคน อ่ะ ทุกคนทดสอบ skill การอยู่ในที่มืดนะ ใครอยู่ไม่ได้นี่ไม่เก่งนะ บอกเลยนะ ถ้า อ่า ถ้าใคร ถ้าใครผ่านคลิปนี้ไปได้ต้องขอบอกเลย ต้องภูมิใจในตัวเองไว้นะว่าทุกคนเป็นคนเก่งนะ Three of Cups นะคะ ขนาดหมอยังมืดเลยอะทุกคน <laughs> ทุกคนจะไม่มืดได้ยังไงใช่ไหม King of Swords มา มาดูกันนะ คนคนนี้นะคะ ที่เคยทำไม่ดีกับคุณไว้นะคะ ชีวิตเขาค่อนข้างมีอุปสรรคขวางหนามเยอะ ดูไพ่ใบแรกก็รู้เลยนะคะ แล้วที่แรงมากๆนะทุกคนที่แรงมากๆคือ เขาเหมือนเจอกับความรักสามเศร้า เจอกับความรักที่ผิดศีลธรรม เจอกับความรักที่ไม่ถูกต้อง แล้วเนี่ย เหมือนชีวิตอะมีอะไรมาขวางตลอด มีอุปสรรคตลอด ทำอะไรก็มีคนคอยขัดตลอด แล้วแบบ คือไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม การงานการเงินความรักเขาถูกขัดขวางหมด อย่างไปรักใครชอบใครนะคะ ก็เจ็บช้ำเสียใจ เอ๊ะ คนนี้มีประเด็นความรักกับคุณหรือเปล่า ทำไมดูแบบ ฟีลแบบเขาไปเจอรักสามเศร้า เป็นเวรเป็นกรรมของเขาเนี่ยมันแรงมากเลยนะ นี่เขาเคย หักอกคุณหรือเปล่า หรือทำไม่ดีกับคุณเรื่องความรักอะ เพราะว่า อ่า ทุกกองที่ผ่านมา energy กองเนี้ย แรงเรื่องความรักมากๆ แล้วมองว่าชีวิตเขามีอุปสรรคตลอด ไม่ว่าจะทำอะไร ก็ตามนะในชีวิต ถ้าคนรู้อย่างนี้แล้วนะ ถ้าคนรู้สึกว่า เออ วันนี้ฉันพอให้อภัยเขาได้นะ ฉันแบบว่าอยากที่จะปลดปล่อยเขาไป เพราะว่าตัวทุกคนเองอะ ก็คงที่จะไม่อยากวนกลับมาเจอเขาหรอกใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องขอทุกคนนะว่า เออ ให้อภัยเขาไปเหอะ ปล่อยเขาไปเหอะ แบบ ชีวิตเขาอาจจะ ไม่ได้พ้นจากเวรกรรม ไม่มีใครพ้นจากเวรกรรมทุกคน แต่ว่าอย่างน้อยแล้วเราก็ถือเป็นส่วนหนึ่งที่ว่าเราได้ปล่อยลดละเลิกเขาไป ไม่ต้องผูกเวรผูกกรรมกับเขาสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากนะ